มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า หวีสางผมเผ้า ในบันทึกของคนม้วนบัญชร ในการแข่งขันหมากล้อมเขาถูกวางตัวอยู่อันดับสิบเจ็ด ส่วนถงเอียนเป็นมือวางอันดับหนึ่ง เชื่อว่ามีการเล่นพนันอย่างลับๆ อัตราต่อรองคงใกล้เคียง หากแม้นเดิมพันเขาได้ชัย สุดท้ายเขาทำได้จริงๆ สมควรได้เงินมากมาย มาดว่าเขาสามารถมอบแผ่นทองให้กับครอบครัวนี้หนึ่งหีบ แต่มิสู้ทำเช่นนี้ปลอดภัยกว่า บ้านตระกูลจิ่ง ย่อมต้องทุ่มแทงว่าบุตรชายตนเองได้ชัย ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวนี้จะเชื่อคำพูดของเขาหรือไม่ แผ่นดินใหญ่ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล คล้ายกับนกหงส์ พลังวิเศษของฟ้าดินอยู่ที่ส่วนท้อง เทพธานีอยู่ส่วนหัวของนกหงส์ สองปีกของนกหงส์เป็นเขาเขียว พลังวิเศษแม้ต่ำกว่า แต่ก็บริสุทธิ์ยิ่งกว่า จนบัดนี้ผู้คนยังไม่สามารถสรุปได้ว่า สถานที่ทั้งสองแห่งนี้ที่ใดเหมาะกับการบำเพ็ญเพียรมากกว่า แต่หากว่าเป็นทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา ย่อมต้องดูดรับพลังพิเศษของฟ้าดินอย่างต่อเนื่อง เพราะเหตุนี้พื้นที่ศูนย์กลางจึงปรากฏอัจฉริยะบุรุษไม่ขาดสาย ทั้งหนุนส่งให้สำนักศูนย์กลางเป็นสำนักอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน สำนักเขาเขียวอยู่ทางใต้ของแผ่นดิน ย่อมไม่พลาดรับโอกาสสิทธิ์จากพื้นที่โดยรอบของเทพธานี ในศิษย์สำนักเขาเขียวที่มาเข้าร่วมงานชุมนุมเหมยและทั้งมาสังเกตการณ์ มีอยู่หลายคนเป็นคนในเทพธานี เจ้าล่าเยี่ยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จ เจ้าล่าเยี่ยพอมาถึงเทพธานี ย่อมไม่ต้องพักอาศัยในสถานที่ของผู้บำเพ็ญเพียร นางพอได้รับจดหมายฉบับนั้นก็บอกต่อคนในบ้านคำหนึ่ง จากนั้นสวมหมวกเลยเดินตัดผ่านละอองฝนมาถึงตรอกเล็กๆ ซึ่งอยู่ห่างจากตึกต้าฉางซื่อไม่ไกล ประตูไม้เปิดออกเบาๆ สะใภ้คนโตของตระกูลจิ่งชักนำนางเข้าไป เจ้าล่าเยี่ยหยุดยืนอยู่กลางลานตึก กวาดมองรอบข้าง รู้สึกว่าบรรยากาศในที่นี้ไม่ถูกต้อง ที่นี้เป็นบ้านตระกูลจิ่งจริง แต่ครอบครัวเช่นนี้ไม่คล้ายกับบ่มเพาะอัจฉริยะบุรุษเช่นจิ่งจิ่วได้ ผู้บำเพ็ญเพียรพอกลับเข้าสู่ทางโลกจะเกิดความรู้สึกไม่คุ้นชิน ความไม่คุ้นชินนี้จะรอจนญาติผู้ใหญ่ทางโลกค่อยๆชราล่วงโรยจากไปค่อยยุติ เมื่อถึงเวลานั้นผู้บำเพ็ญเพียรค่อยเหยียบย่างสู่เส้นทางของตนเอง แต่ว่านางได้รับคำตอบที่แตกต่างจากจิงจิว พวกมันไม่ใช่คนในครอบครัวที่แท้จริงของข้าพเจ้า ประวัติความเป็นมาของข้าพเจ้าล้วนแต่งขึ้นมา จิงจิวเมื่อเชิญนางมายังที่นี้ย่อมไม่คิดปกปิดนาง เจ้าล่าเยี่ยงงงันวูบจึงกล่าว จากนั้นเล่า จิงจิวกล่าวว่าไม่มีใด ข้าพเจ้าเพียงคิดบอกต่อท่านเท่านั้น เขามองดูผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงของนาง แสดงว่าไม่มีผู้คนดูแล จึงกล่าว หญิงรับใช้ในบ้านเล่า ข้าพเจ้าไม่คุ้นกับการมีคนอยู่ด้านข้าง เจ้าล่าเยี่ยกล่าวพลางขยี้ผมจนยุ่งเหยิงกว่าเดิม จิงจิวสั่นศีรษะ ยื่นส่งหวีเสนียดให้ เจ้าล่าเยี่ยรับมาหวีผมสองครา ผมเผ้าก็เปลี่ยนเป็นนุ่มสลวยจึงกล่าว หวีเล่มนี้ดียิ่ง จิงจิวบอกกล่าวว่า เมื่อวานข้าพเจ้าไปหาคุณม้วนบัญชร สายตาของเจ้าล่าเยี่ยเปลี่ยนเป็นคมกล้าขึ้น กล่าวว่าจากนั้นเล่า จิงจิวกล่าวว่าไม่มีใดข้าพเจ้าเพียงคิดบอกต่อท่าน เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า อย่างนั้นเมื่อใดท่านจึงบอกความเป็นมาที่แท้จริงของท่านต่อข้าพเจ้า วันหน้าเถอะ เจ้าล่าเยี่ยกล่าวอีกว่า ท่านไฉนหลบหน้าหนันว่างตลอดเวลา หนันว่างเป็นชื่อจริงของผู้ครองยอดเขาเฉิดโฉม จิงจิวเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว วันหน้าเถอะ ไม่มีใดกับวันหน้าเป็นคำพูดที่ใช้บ่อยที่สุดในการสนทนาครั้งนี้ เจ้าล่าเยี่ยขุ่นข้องใจอยู่บ้าง กล่าวว่า อย่างนั้นท่านเรียกข้าพเจ้ามาทำอะไร จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดบอกความลับต่อท่านประการหนึ่ง เขาบอกกล่าวว่า ตึกน้อยเป็นลูกหวอกงปลูกสร้างขึ้น เมื่ออยู่ที่นี้สามารถติดต่อกับมัน เจ้าล่าเยี่ยเงียบงันครู่หนึ่งจึงกล่าว นี่เป็นการจัดการของอาจารย์อารุ่นปู่จิงหยางก่อนที่จะสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์หรือ ตอนนี้เมื่อจิงจิ๋วได้ยินคำว่าจิงหยาง ค่อยคืนสู่ความสงบ กล่าวว่า มันหวั่นวิตกว่าจะเกิดเรื่องจึงเตรียมการเอาไว้ ไม่ว่าตึกหลังนี้ยังมีท่านกับข้าพเจ้า เจ้าล่าเยี่ยเงียบงันชั่วครู่ จึงกล่าว ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ เมื่ออาจารย์อารุ่นปู่พบว่าไม่ถูกต้อง ไฉนยังยืนกรานสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ จิงจิ๋วกล่าวว่า อาจบางทีความเย้ายวนของการสำเร็จมรรคผลยากต้านทานได้ เจ้าล่าเยี่ยกล่าวถามว่า ลู่กัวกงมีตำแหน่งสูงในราชสำนัก สามารถไว้วางใจได้หรือ จิงจิ๋วล้วงป้ายไม้ยื่นส่งถึงเบื้องหน้านางกล่าวว่า ใช่แล้ว หากท่านหรือตระกูลท่านประสบปัญหาในเทพธานี ให้ถือป้ายไม้นี้มาหามันในที่นี้ กลไกติดตั้งอยู่บนหินเขียวข้างประตู ข้าพเจ้าซ่อนตราประทับของยอดเขาสุดปลายเทพเอาไว้ ท่านใช้วิทยานกระบี่ค้นหาจะพบเห็นเอง เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า ท่านมอบกระบี่ไม่คำนึงแก่ข้าพเจ้า ทั้งยกป้ายไม้ให้แก่ข้าพเจ้า อย่างนั้นท่านยังมีอะไร จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้าคร้านจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ จึงผลักดันท่านออกไป เช่นเดียวกับตอนขึ้นเขาสุดปลายเทพ ใช่แล้ว เจ้าล่าเยี่ยขบคิดแล้วรับป้ายไม้ไป กล่าวว่า ตกลง หากข้าพเจ้าไปไม่ได้ ท่านอย่าลืมนำข้าพเจ้าไป แน่นอนอยู่แล้ว เจ้าล่าเยี่ยพลันกล่าวว่า ครั้งนี้อารามจันวารีส่งศิษย์สตรีนามก่อตงมา นางเป็นคนลึกลับ ไม่เคยมีใครเห็นหน้านางมาก่อน ฟังว่านางเป็นศิษย์คนสุดท้ายของเหรียญซันเยี่ย จิงจิวไม่เข้าใจว่านางไฉนให้ความสนใจ ที่แล้วมานางหาใส่ใจกับเรื่องเช่นนี้ไม่ เจ้าล่าเยี่ยจับจ้องมองตาจิงจิวกล่าวว่า ฟังว่าอาจารย์อารุ่นปู่กับเหรียญซันเยี่ยมีปัญหากัน เคยประมือกันหลายครั้ง จิงจิวขบคิดแล้วกล่าว ทั้งสองมีปัญหาจริง ทั้งเคยประมือกันจริงๆ เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า อย่างนั้นข้าพเจ้าเป็นศิษย์ที่เกิดใหม่ของอาจารย์อารุ่นปู่ ไหนเลยแพ้ให้แก่ศิษย์ของเหรียญซันเยี่ยได้ จิงจิวสังเกตเห็นแววตาที่กระตือรือร้นของนาง ค่อยทราบว่านางจริงจัง ต้องเกิดความรู้สึกอับจนปัญญา สตรีของอารามจันวารีล้วนงดงาม ยังมีชื่อกว่ายอดเขาเฉิดโฉมอีก เจ้าล่าเยี่ยมีความรู้สึกว่าเส้นผมตัวเองสั้นเกินไป ขนคิ้วก็ดกหนาเกินไป ต้องเดินถึงหน้ากระจก ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างปกปิดขนคิ้วที่ดกหนาไว้ถามว่า เช่นนี้ดีหรือไม่ เช่นนี้ดีขึ้นหรือไม่ จิงจิวเดินถึงข้างหลังนาง ยื่นมือขยี้ผมของนาง ยิ้มพลางกล่าวว่า น่ารักแทบตายแล้ว เจ้าล่าเยี่ยขุ่นข้องใจอยู่บ้าง แต่ไม่กล่าวว่าอะไร จิงจิวกล่าวอีกว่า มีอันใดต้องเปรียบเทียบ จะอย่างไรท่านไม่ได้ดีดพิณ วันพรุ่งนี้งานชุมนุมเหมยจะเริ่มแล้ว ในการแข่งขันพิณ หมากล้อม ลายพู่กัน ภาพวาด มรรควิถี รายการแรกเป็นพิณ ศิษย์ของอารามจันวารีถนัดจัดเจนในการดีดพิณโบราณ ในงานเลี้ยงสีทะเลที่ผ่านมาเป็นม่อเซียนจิ้นได้อันดับหนึ่ง ศิษย์คนสุดท้ายของเหลียนซันเยี่ยย่อมดีดพิณได้ดีกว่า เจ้าล่าเยี่ยจับจ้องมองเขาในกระจกกล่าวว่า ท่านคิดตายเหรอ ที่แล้วมาระบบรักษาความปลอดภัยของเทพธานีดียิ่ง ที่นี้มีทหารองครักษ์นับไม่ถ้วน ตลอดจนผู้เข้มแข็งในราชสำนัก ยังมีพยุหะใหญ่ที่ดูดพลังวิเศษของฟ้าดิน สามารถสกัดยับยั้งผู้รุกราน อย่าว่าแต่โจรลักเล็กขโมยน้อย แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรของค่ายสำนักต่างๆ ก็ไม่กล้าก่อเรื่องในที่นี้ ตามกฎที่วางไว้ นอกจากได้รับอนุญาตจากราชสำนัก ไม่เช่นนั้น ห้ามผู้บำเพ็ญเพียรคุมกระบี่เข้าเมือง แต่เนื่องด้วยจัดงานชุมนุมเหมย คำสั่งห้ามจึงยกเลิกไปชั่วคราว ชาวเมืองจะเห็นประกายกระบี่กรีดผ่านท้องฟ้าสีคราม หาไม่ก็เป็นลำแสงของของวิเศษ เรียกเสียงโห่ร้องเชยชมดังขึ้น แน่นอน ตามตรอกซอกซอย มีนักศึกษาร้องบอกต่อชาวเมืองว่า ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเป็นปาหี่ของราชสำนัก ในโลกไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรอันใด ทางเหนือก็ไม่มีสัตว์ประหลาดที่รับประทานหิมะเป็นอาหาร ที่กล่าวอ้างเพียงเพื่อให้กรมสถิตธรรมกับเทพกับทัพอุดรได้รับงบประมาณมากกว่านี้ แท้จริงแล้วงบประมาณเหล่านั้นตกไปในมือของขุนนางใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น งานชุมนุมเหมย ปีนี้ใช้เงินทองมากมาย ความจริงแล้วตกไปอยู่ในมือของหูกุ้ยเฟย ซึ่งนำเงินไปมอบต่อหลวงจีน หากว่าท่านไม่เชื่อ อย่างนั้นเราบอกกล่าวเป็นเวลานาน จะไหนไม่มีกระบี่บินพุ่งมาตัดศีรษะเรา แน่นอนภาพเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น เนื่องเพราะที่นี้เป็นเทพธานี ผู้บำเพ็ญเพียรไม่อาจฆ่าคนตามอำเภอใจ ทั้งไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรใดสนใจนักศึกษาเสียสติเหล่านี้ ราชสำนักก็มีงานวุ่นวาย โดยเฉพาะกรมสถิตธรรมที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงยิ่งวุ่นวายยิ่งกว่า ตัวแทนของค่ายสำนักต่างๆที่เข้าร่วมงานชุมนุมเหมยมีจำนวนนับพัน เพียงลงทะเบียนจัดที่พักและขั้นตอนต่างๆก็วุ่นวายยิ่ง อย่าว่าแต่วันนี้เริ่มงานชุมนุมเหมยแล้ว เหล่าขุนนางล้วนไปที่อุทยานเหมย เจ้าหน้าที่ทั้งหลายยิ่งวิ่งวุ่นราวกับแมลงวันที่ไร้หัว แต่ซือเฟิ่งเฉินอยู่ว่างยิ่ง ถือถ้วยชานั่งอยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาทอแววเย้ยหยันวูบหนึ่ง